อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอของคุณครูอยู่ในขณะนี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูกะซะคนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะได้มาเรียนในเรื่องของสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมบัติแต่ละชนิดของวัสดุเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ วัสดุคืออะไรอ่าวัสดุก็หมายถึงสิ่งที่เรานำมาทำเป็นของเล่นของใช้ต่างๆนะคะ โดยวัสดุรอบตัวเราเนี่ยจะมีทั้งวัสดุธรรมชาติ ซึ่งวัสดุธรรมชาติก็อย่างเช่น พวกไม้ขนสัตว์ ดิน หิน โลหะ เป็นต้นนะคะ ส่วนวัสดุสังเคราะห์ก็อย่างเช่น พลาสติกนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าวัสดุมีสมบัติเฉพาะตัว นั่นก็คือ ความแข็ง ความยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่าสมบัติแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ความแข็งของวัสดุคือ ความสามารถในการทนต่อแรงขีด ขูด ข่วน หรือทำให้สึกกร่อนของวัสดุนั้นๆ ตัวอย่างเช่น วัสดุที่มีความแข็งน้อยนะคะ เมื่อถูกขูดขีดก็จะเกิดรอยได้ง่าย หรือถูกตัดให้ขาดจากกันได้ง่ายนะคะ ส่วนวัสดุที่มีความแข็งมากนะคะ เมื่อถูกขูดขีดจะเกิดรอยได้ยากนั่นเองนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเพชรเป็นวัสดุที่มีความแข็งมากที่สุดเลยนะคะ ไม่มีวัสดุใดนะคะที่ทำให้เพชรถูกขูดขีดเกิดเป็นรอยได้นะคะ นอกจากเพชรด้วยกันนะคะ ความยืดหยุ่นของวัสดุคือ ลักษณะของวัสดุเมื่อถูกดึงหรือกระแทก แล้วสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้ หรือสภาพใกล้เคียงสภาพเดิม หากเราออกแรงกระทำต่อวัสดุจนทำให้วัสดุเปลี่ยนรูปร่างแล้ว เมื่อหยุดออกแรง วัสดุนั้นสามารถกลับมามีรูปร่างเดิม หรือใกล้เคียงสภาพเดิมได้ แสดงว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ และเช่นเดียวกันนะคะ หากเราออกแรงกระทำต่อวัสดุจนทำให้วัสดุเปลี่ยนรูปร่าง แล้วเมื่อเราหยุดออกแรงนะคะ วัสดุนั้นไม่สามารถกลับมามีรูปร่างเดิม หรือใกล้เคียงสภาพเดิมได้นะคะ นั่นแสดงว่าวัสดุของเราไม่มีสภาพยืดหยุ่นไงล่ะคะ การนำความร้อนของวัสดุคือ ความสามารถในการส่งผ่านความร้อนของวัสดุจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้นะคะ ซึ่งการนำความร้อนจะเกิดได้ดีในของแข็งนะคะ เช่น ขณะที่เราต้มน้ำในหม้อโลหะ ตอนแรกเราจับที่หม้อจะไม่รู้สึกร้อนใช่ไหมคะ เมื่อหม้อได้รับความร้อนจากเตาไฟที่บริเวณก้นหม้อ หม้อก็จะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากด้านล่างสู่ด้านบนนะคะ แสดงว่าหม้อโลหะมีสมบัติในการนำความร้อน วัสดุที่นำความร้อนได้เราจะเรียกว่าตัวนำความร้อนก็อย่างเช่นเหล็ก เงิน และทองแดง วัสดุที่ไม่นำความร้อนเราจะเรียกว่าฉนวนความร้อนก็อย่างเช่น ผ้า พลาสติก และไม้ และสมบัติเฉพาะตัวอย่างสุดท้ายก็คือการนำไฟฟ้าของวัสดุ วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ เช่นโลหะต่างๆ เรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น แก้ว ยาง และไม้ เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันนิดนึงนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอ่าสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะ ซึ่งสมบัติของวัสดุรอบตัวเราก็จะมีความแข็ง ความยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้านะคะ ซึ่งคุณครูหวังว่าหลังจากนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นของเล่นของใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ เพราะว่านักเรียนได้รู้ถึงสมบัติของวัสดุแต่ละอย่างกันไปแล้วนะคะ อ่ะ โอเค สัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนแล้วนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีการสอบปลายภาคนะคะ ดังนั้นคุณครูก็ขอฝากในเรื่องของการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อที่เราจะ ทำการสอบในสัปดาห์หน้านะคะ อ่ะโอเค สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้าใช่ไหมคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อ่ะโอเค แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ คุณครูกะซาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย